สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับในช่วง TheMr.Iseeyou วันนี้เราอยู่หน้าเว็บโยกังยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูแพทประจำสัปดาห์นะครับผม วันที่ เจ็ด มีนานะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะผมมีอะไรอัปเดตบ้างนะผมมี buff ปาร์ตี้ สามสิบ เปอร์นะฮะตลอดอาทิตย์นะผมตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ นะฮะผม มีนานะฮะผมทุกเซิร์ฟเวอร์นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมากิจกรรม print screen shot นะครับ อาพรแห่งนกเพลิงนะฮะ print screen เดี๋ยวนะอยู่จุดไหนเอ่ย เอ่อรอบนี้จะเป็น ที่ เท่าพยากรณ์นะฮะ ตั้งแต่ เจ็ด จนถึง ยี่สิบแปด มีนาเลยนะครับ print screen เนี่ยจะเพิ่มค่าพิชิตนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าประสบการณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โจมตีมอนสเตอร์ขนาดใหญ่แล้วก็ป้องกันมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ ห้าสิบ นะฮะ เดือดเดือดแบบนี้ แล้วก็กิจกรรมที่สามนะเพิ่มอัตราความสำเร็จนะครับการเสริมแกร่ง ห้า เปอร์นะครับผมวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ นะครับผมอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ก็ไม่ว่าจะเป็นการหลอมการตีบวกนะฮะการเสริมพลังธาตุนะฮะ หรือการข้ามต่างๆนะครับทั้งข้ามแบบ ปกติพื้นฐานหรือว่าระดับสูงนะฮะผม ต่อมานะครับผม จำหน่ายไอเทมเสริมพลังสุดแกร่งเดือนมีนานะครับผมก็เป็นไอเทมสายตีบวกนะจะประกาศให้ดูตอนเที่ยง นะฮะ แล้วคุมผู้ตัดสินอันนี้คือเหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็เป็นคุมประจำเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าจนถึง ยี่สิบแปด มีนานะฮะ แล้วก็แฮป Happy Time สี่เวลาก็ยังอยู่นะฮะ ต่อมา เอ่อ กำจัด monster นะฮะสะสมตราประทับนกฟีนิกซ์นะฮะผมรับของรางวัลสุดคุ้มนะฮะ ก็ที่พ่อค้าลึกลับอยู่ข้าง อ่า เอ็น พี ซี คลังนะฮะเท่าลูกคิดนะครับผม ไอเทมจะถูกลบวันที่ แปด มีนานะมีไฮไลท์สีเหลืองให้ดูด้วย นะฮะ ก็ของรางวัลที่เด็ดๆก็มีทลายภพหนึ่งวันนะฮะผม ทลายภพสิบวันนะฮะอันนี้แบบทั่วไปแบบ ทั่วไปนะแบบพิเศษแบบ เอส พี ก็จะมี ในส่วนของไร้มนทินสิบวันนะครับหนึ่งวันกับสิบวันนะครับ ลายมังกรอะไรพวกนี้นะฮะผมมียันยี่สิบเปอร์ยันสิบห้าเปอร์นะฮะ ต่อมาในส่วนของ กิ่งท้อนะฮะได้ กิ่งท้อสุ่มคุมนะฮะสุ่มคุม นะครับ ไม่ใช่สุ่มคุมนี่ต้องเรียกว่ากิ่งท้อสุ่มบอสอีเวนต์เพื่อสุ่มไอเทม เอ่อคลุมนะฮะ เทพแห่งสมรภูมินะฮะก็เนี่ยชายหญิงก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คืออัพเลเวล นะฮะ หนึ่งเวลทันทีนะฮะอัพเลเวล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ชิ้นนะครับ ต่อมา กิจกรรมเช็คชื่อล็อกอินนะครับผมเช็คชื่อล็อกล็อกล็อกอินเนี่ยคือกิจกรรมเดิมแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับถึงถึงยี่สิบแปดมีนากันเลยทีเดียว เราก็ล็อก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 กันไปนะฮะผม ยาวไป นี่ครับ จะได้รับของรางวัลดังต่อไปนี้นะลองดูกันนะครับผม ไว้เวลไว้วอนะฮะไว้ตัวละครหลักตัวละครรองนะครับผม หรือว่า ลูดอฟติดปีกมานะครับผมก็ตั้งแต่วันที่เก้าแหละมายี่สิบเก้าถึงยี่สิบแปดเลยนะครับก็คือสัตว์เทวะมี buff นะครับ buff สัตว์เทวะมีอะไรบ้างก็เป็น ประมาณว่า ถ้าคาร์ดไม่เซียนก็ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าพิชิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคาร์ดเซียนหนึ่งเซียนสองก็ ป้องกันมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เนี่ยสามสิบนะฮะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปอคาร์ดเซียนสามก็ป้องกันมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ห้าสิบนะผม อี เอ็กซ์ พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับเซียนสี่ป้องกันมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เจ็ดสิบห้านะครับผม อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเซียนห้าเซียนหกป้องกันมอนสเตอร์ขนาดใหญ่หนึ่งร้อย นะครับผมแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะกิจกรรมที่สิ้นสุดไปคือ Happy Buff นะครับค่าประสบการณ์ค่าพิชิตสามเท่าตลอดทั้งสัปดาห์นะฮะ คูณสามทั้งสัปดาห์นะครับผมเออแล้วก็จำหน่ายไอเทมเสริมพลังกล่องสุดล้ำค่า นะฮะ แล้วก็ที่อัปเดตปรับปรุงก็มีการลบประดับกิจกรรมของเซียนห้าออกไปนะครับผม ก็สำหรับแพทประจำสัปดาห์นี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจครับผม